ทุกครั้งที่สงครามประทุ เสียงโลหะกระทบกัน เสียงกรีดร้องของทหาร กลิ่นควันไฟ นั่นคือบ้านของเขา อาเรส เทพเจ้าแห่งสงคราม อาเรสหรือเอรีสไม่เหมือนเทพสงครามคนอื่นๆ เขาไม่ได้วางแผน เขาไม่คิดว่าควรหรือไม่ควร เขาเป็นตัวแทนของความรุนแรงและความขัดแย้งโดยแท้จริง สำหรับอาเรสแล้ว สงครามคือชีวิต คือความสุข คืออารมณ์ที่เติมเต็มทุกเสี้ยวของจิตใจ ในตำนานของกรีกโบราณ เรามักจะเห็นอาเรสถูกมองว่าเป็นเทพเจ้าที่น่ารังเกียจ แต่ถ้าลองมองลึกลงไป ความบ้าคลั่งของอาเรสไม่ได้เกิดขึ้นมาจากความชั่วร้าย แต่เกิดขึ้นเพราะนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของเขา เขาไม่สามารถห้ามมันได้ ร่างสูงใหญ่ของอาเรสถูกประดับด้วยเกราะทองแดงที่เต็มไปด้วยรอยแผลของสงครามก่อนหน้า มือของเขาถือหอกที่คมกริบ และโล่ที่ไม่เคยหลุดจากมือ เขามีสายตาที่เหมือนไฟนรกมองทะลุเข้าไปในจิตใจของคู่ต่อสู้ อาเรสคือบุตรของเทพเจ้าซูส ราชาแห่งสวรรค์ และเฮรา ราชินีผู้ทรงอำนาจ เขาเป็นหนึ่งในสิบสองเทพแห่งโอลิมปัส เป็นตัวแทนของสงคราม ความโหดร้าย และความบ้าคลั่ง ตั้งแต่กำเนิด อาเรสก็ไม่ได้รับความรักจากใครนัก แม้แต่จากพ่อของเขาเอง ก็ยังมองว่าเขาบ้าคลั่งเกินไป ซูสถึงขั้นเคยพูดว่า ลูกคนนี้ช่างน่ารำคาญและไร้ค่ายิ่งนัก ถึงแม้อาเรสจะเป็นถึงเทพเจ้าแห่งสงคราม และอาจจะเป็นเทพที่มีหัวใจหยาบกร้านที่สุดบนโอลิมปัสแล้วก็ได้ แต่ความโหดร้ายของเขาก็ไม่อาจกันเขาพ้นจากความงามที่ราวกับต้องคำสาปของเทพีอโฟรไดต์ เทพีแห่งความรัก ผู้ที่ถือกำเนิดจากฟองทะเล และเป็นหญิงงามที่สุดในหมู่เทพทั้งปวง แต่ปัญหาใหญ่คือ อโฟรไดต์มีสามีอยู่แล้ว สามีของเธอก็คือ เฮเฟสทุส ซึ่งที่เป็นเทพแห่งเหล็กกล้า และช่างตีเหล็ก เฮเฟสทุสเป็นเทพพิการ ขาโก่ง ไม่ได้หล่อเหลาแบบอาเรส แต่เขากลับมีฝีมือในงานช่างที่ล้ำเลิศ หัวใจของอโฟรไดต์ไม่เคยอยู่กับเฮเฟสทุสเลย เธอหลงไหลในความกล้าและร่างกายที่กำยำของอาเรส ทั้งคู่เริ่มลอบพบกันในยามค่ำคืน ในห้องนอนของเทพีแห่งความรัก เสียงหายใจแผ่วสลับกับเสียงเนื้อกระทบกัน เป็นความสัมพันธ์ต้องห้ามที่ร้อนแรงราวกับเหล็กที่เพิ่งออกจากเตา แต่บนโอลิมปัสไม่มีความลับใดอยู่ได้นาน เฮลิออส ซึ่งที่เป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์ ผู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนฟ้าและบนดิน เห็นภาพทั้งหมดนั้นอย่างชัดเจน เขารายงานต่อเฮเฟสตุสทันที เมื่อได้ยินข่าว เฮเฟสตุสแทบคลั่ง เขาคือช่างตีเหล็กที่ใจเย็นที่สุด แต่ครั้งนี้มือเขาสั่น ค้อนที่อยู่ในมือกระแทกเหล็กจนประกายไฟกระเด็นทั่วโรงตีเหล็ก เขาไม่อาจสู้กับอาเรสได้ด้วยแรง แต่เขาจะสู้ด้วยสมอง เฮเฟสตุสจึงสร้างตะข่ายทองคำขึ้น เป็นตะข่ายที่ละเอียดจนแทบมองไม่เห็น แต่แข็งแกร่งกว่าเหล็กใดในจักรวาล ไม่มีเทพองค์ใดสามารถหลุดพ้นได้ เขาได้วางกับดักเอาไว้บนเตียงของอโฟรไดต์ และในคืนนั้น อาเรสไม่รู้เลยว่ากำลังเดินเข้าสู่กับดัก เมื่อทั้งคู่กำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ เสียงกระซิบกระซาบเบาๆ แทบไม่ทันได้ดับลง จู่ๆเสียงฉึบของโซ่ทอง ก็สะท้อนทั่วห้อง ทั้งคู่ถูกพันรอบตัวไว้จนแน่นขยับไม่ได้ เปลือยเปล่าท่ามกลางตะข่ายที่แวววับไปด้วยแสงจากโคมไฟ เฮเฟสตุสพุ่งเข้ามาในห้อง และเรียกเหล่าทวยเทพมาดูเพื่อเป็นพยานในการคบชู้ของทั้งสอง เหล่าทวยเทพทั้งหลายต่างมุงดู อพอลโลหัวเราะจนแทบล้ม เทพเฮอร์มีสหัวเราะพลางพูดว่า ข้าก็อยากติดอยู่กับเธอแบบนั้นบ้างนะ เสียงหัวเราะดังไปทั่วโอลิมปัส ราวกับไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์หลงเหลืออยู่ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เยาะเย้ยทั้งสอง เทพโพไซดอนมองด้วยสายตาที่เย็นชา เขากล่าวว่า เฮเฟสตุส เจ้าก็ได้ล้างแค้นแล้ว ปล่อยพวกเขาไปเถอะ อย่าให้ความอับอายนี้กลายเป็นตาบาปของโอลิมปัสเลย เฮเฟสตุสปฏิเสธ ข้าจะไม่ปล่อยพวกมันจนกว่าทวยเทพจะพิพากษา เขาเรียกร้องให้มหาเทพซูสมาตัดสินด้วยตนเอง แต่ซุสหัวเราะและบอกว่า เฮเฟสตุส เจ้าเป็นคนจับได้เองก็จัดการเองเถอะ ข้าไม่เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวพวกนี้ สุดท้ายเฮเฟสตุสจำใจต้องปล่อย หลังจากโพไซดอนรับปากว่าข้าจะค้ำประกันให้ ทั้งคู่ต้องคืนค่าอับอายให้เจ้าด้วยทองคำและคำสาบานว่าจะไม่กลับไปทำอีก เมื่อโซ่ทองถูกปลด พอได้รับการปล่อยตัว อาเรสรีบหนีไปอย่างรวดเร็ว ส่วนอโฟรไดต์ก็ไปหลบอยู่ที่เกาะไซปรัสหลายปีเพื่อหนีความอับอาย ทั้งคู่ไม่ได้จ่ายคืนอะไรให้กับเฮเฟสตุสอย่างที่สัญญาไว้ แต่ความรักของทั้งคู่ก็ไม่เคยตาย มันกลายเป็นความสัมพันธ์ลับอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพราะความรักบริสุทธิ์ แต่เพราะความหลงและความต้องการที่ไม่มีวันจบ และหลังจากความสัมพันธ์นั้น ได้เกิดทายาท ถ้าอ้างอิงตามต้นฉบับ ลูกของทั้งคู่คือ ดีมอส เทพแห่งความกลัว เป็นเงาของสงคราม ช่วยอาเรสต่อสู้ในสงครามมานับครั้งไม่ถ้วน โฟโบส เทพแห่งความตื่นตระหนกและความหวาดผวา รบเคียงข้างพ่อในสมรภูมิ ทำให้ศัตรูหวาดกลัวมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายคือ ฮาร์โมเนีย เทพีแห่งความกลมเกลียวและความสมดุล ในตำนาน อาเรสต่อสู้ในสงครามมามากมาย แต่ที่เป็นที่รู้จักกันดีสุดก็คงไม่พ้นสงครามโทรจัน ศึกระหว่างอาเรสกับอาธีนา สงครามโทรจันนั้นเป็นสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างกรีกและโทรจัน จุดเริ่มต้นมาจากเจ้าชายปารีสลักพาตัวเฮเลน ซึ่งเป็นภรรยาของกษัตริย์สปาร์ตา สงครามนี้ยาวนานประมาณสิบปีตามตำนานของโฮเมอร์ โดยอาเรสเลือกอยู่ฝั่งโทรจัน เพราะถูกอโฟรไดเกลี้ยกล่อมให้ช่วยเจ้าชายปารีส ส่วนอาธีนาอยู่ฝั่งกรีก และสนับสนุนนักรบกรีก เช่น ไดโอมิดีส ในสนามรบ เอรีสคือความโหดเหี้ยมที่แท้จริง เขาสวมเกราะทอง ควงหอกด้วยพลังมหาศาล เสียงคำรามของเขาทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน แต่ในอีกฝั่ง อาธีนาเดินเข้ามาอย่างสงบในชุดเกราะเงิน แววตาเฉียบแหลมเต็มไปด้วยสติและกลยุทธ์ อาเรสพุ่งเข้าหาเธอด้วยความเร็วของพายุ แต่เธอหลบได้อย่างแม่นยำ อาธีนาไม่ได้ต่อสู้ด้วยกำลัง แต่เธอใช้ปัญญาในการต่อสู้ เธอมอบพลังให้นักรบมนุษย์ธรรมดาที่ชื่อว่าไดโอมิดีส ให้เขาต่อสู้แทนเธอ ด้วยพลังแห่งอาธีนา ไดโอมิดีสสามารถขว้างหอกแทงทะลุอาเรสได้สำเร็จ เลือดสีทองของเทพไหลทะลักออกมา เสียงร้องของอาเรสสะเทือนทั้งสนามรบ อาเรสหนีกลับขึ้นโอลิมปัสทันที และนั่นคือศึกที่ตอกย้ำว่า สงครามของอาธีนาคือสงครามเพื่อชัยชนะ แต่สงครามของอาเรสนั้นคือสงครามเพื่อความบ้าคลั่ง แม้ในยุคปัจจุบัน อาเรสจะเป็นเทพสงครามที่มีชื่อเสียงที่สุด แต่ในยุคกรีกโบราณนั้น เขากลับไม่ได้รับความเคารพมากนัก เพราะชาวกรีกมองว่า สงครามไม่ใช่เรื่องที่ดี มันคือสิ่งที่ทำลายชีวิตและเมือง อาธีนาจึงเป็นเทพที่ชาวกรีกเคารพมากกว่า เพราะเธอคือตัวแทนของชัยชนะจากสติปัญญา ส่วนอาเรสคือสงครามที่เกิดจากความโกรธและความบ้าคลั่ง ในหลายเมืองของกรีกไม่มีวิหารใหญ่ของอาเรส เหมือนเทพองค์อื่นๆ เขามักถูกมองว่าเป็นตัวแทนด้านมืดของสงคราม ด้านที่ไม่มีใครอยากพูดถึง แต่ในโรมัน อาเรสกลับเป็นถึงวีรบุรุษ เมื่อวัฒนธรรมกรีกส่งต่อถึงชาวโรมัน พวกเขาเปลี่ยนชื่อของอาเรสว่า มา แต่หลายอย่างที่แตกต่างกัน ชาวโรมันบูชามาอย่างสูงสุด เพราะในความเชื่อของพวกเขา มาไม่ใช่เทพแห่งความโกรธ แต่เป็นเทพแห่งเกียรติ ศักดิ์ศรี และการปกป้องชาติ มาคือบิดาของผู้ก่อตั้งโรมเอง สำหรับชาวโรมัน สงครามคือเรื่องที่ดี คือเครื่องมือของความรุ่งเรือง ความร่ำรวย แต่สำหรับชาวกรีก สงครามคือความขัดแย้ง ความเจ็บปวดของมนุษย์ และการสูญเสีย